สวัสดีครับ ผมครูสิทธัตถ์ ผลโชคชัย วันนี้เราจะมาทำการเรียนการสอนกันในวิชา ดนตรีนาฏศิลป์ครับ ในระดับชั้นป .ห้า นี้คุณครูก็ มี นาฏยศัพท์นะครับที่สำคัญให้เรียนอยากจะได้ เรียนกัน มีอยู่สี่ท่านะครับ ง่ายๆก่อนครับท่าที่หนึ่งคือประเท้า ท่าที่สองคือกระดกเท้า ท่าที่สามคือจีบสองหลังและท่าที่สี่คือฉายมือนะครับให้ดูตัวอย่างนะครับ
ประเท้า เป็นการใช้จมูกเท้าแตะพื้นแล้วยกเท้าขึ้น เช่น ต้องการประเท้าขวา เท้าซ้ายยืนรับน้ำหนัก ส่วนเท้าขวายืนเหลื่อมเท้าซ้าย วางส้นเท้าติดพื้น ย่อตัวลง และใช้จมูกเท้าแตะพื้นเบาๆ แล้วยกเท้าขึ้น กระดกเท้า เป็นกริยาต่อเนื่องจากการกระทุ้งเท้า กระดกเท้ามีสองลักษณะคือ กระดกเท้าหลัง ต้องให้ส่วนของน่องหนีบติดกับท้องขา โดยส่งเข่าไปด้านหลังให้มากที่สุด ปลายนิ้วเท้าชี้ลง กระดกเสี้ยว จะเริ่มด้วยการก้าวเท้าข้างหนึ่งไปด้านข้าง แล้วกระดกเท้าอีกข้างขึ้น ส่งเข่าไปด้านข้าง หักข้อเท้านิ้วชี้ลง
จีบส่งหลัง คือการจีบหงาย เหยียดแขนตึง ส่งมือไปด้านหลัง หักข้อมือเข้าหาลำแขน ฉายมือ การฉายมือจะฉายมือใดก็ได้ เริ่มด้วยการแบมือตะแคงระดับเสมออก เอียงศีรษะตรงข้ามกับมือที่จะฉาย แล้วจึงแทงปลายนิ้วของมือที่จะฉายไปข้างหน้า แล้วตั้งวงขึ้น
สุดท้ายนี้คุณครูมีคำถาม ให้นักเรียน ตอบให้ครูหน่อยนะครับแต่ว่าเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้น นักเรียนคิดว่า อวัยวะส่วนใด ที่ใช้ในการแสดงนาฏศิลป์มากที่สุด จริงๆแล้วครูคิดว่านักเรียนก็รู้นะครับแต่ว่าครู ครูเนี่ยอยากฟัง เหตุผลนะครับว่า เพราะอะไรจึงใช้อวัยวะนั้นมากที่สุด ตอบแล้วส่งมาให้คุณครูนะครับ ครูจะรอนะครับและคราวหน้าพบกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับ